สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นจีนเช้าบ่ายค่ะ วันที่ 19 ธันวาคม 2567 นะคะ FC ค่ะ วันพฤหัสบดีค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็เป็นการจอเด่นวิ่งรูดแยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะทุกท่าน ส่วนท่านไหนไม่ชอบเลยนะคะ ก็ให้รอดูเลขเด่นประจำวันได้เผื่อชอบ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ว่า ท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกท่าน ก่อนอื่นใจจะพาไปดูวันที่ 18 ก่อนว่าเข้าหรือหลุด สำหรับวันที่ 18 นะคะ ใจให้เด่นรอบเช้า 0 และ 9 เด่นรอบบ่าย 6 และ 5 วันนี้หลุดหมดเลยนะคะทุกคน รอบเช้ามา 9 8 6 4 3 หลุดพี่น้องค่ะ เลขเด่นประจำวันมาไหมมาเลข 4 นะคะ รอบบ่ายจะให้ 6 และ 5 มา 4 2 7 8 4 หลุดค่ะทุกคน เลขเด่นประจำวันมาไหมมาเลข 4 เลข 9 หลุดนะคะทุกคนวันนี้ เอาไปลุ้นต่อพี่น้อง ถ้าช่วงไหนหลุด FC ทุกท่านหยุดพักผ่อนก่อนนะคะทุกคน หยุดจากมือ 2 มือ 3 มือก่อนค่อยมาตามไม่ก็ได้พี่น้องค่ะ มันก็มีช่วงเข้าช่วงหลุดเนาะพี่น้องไม่ได้เข้าทุกวันแล้วก็ไม่ได้หลุดทุกวันนะคะ ไปต่อลุ้นต่อวันที่ 19 ค่ะ สำหรับวันที่ 19 นะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าใจได้อยู่ที่ 9 และ 8 เรามาดูความน่าจะเป็นนะคะ 9 ค่ะ 94 93 90 95 96 98 8 นะคะ 84 83 80 85 86 81 ค่ะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 4 และ 3 ค่ะ 4 นะคะ 49 48 45 40 42 47 3 ค่ะ 34 39 38 30 35 37ประมาณนี้พี่น้องมาดูคู่ตัวเด่นกันค่ะ 98 43 94 93 98 8ค่ะ 84 83 4กับ3รอบบ่าย 49 48 34 39 38นะคะ FC ค่ะนี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะ สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย FC ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปแล้วกลับด้วยค่ะทุกคน เรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ได้รับชมเหลือ4คู่นะคะ เลขเด่นประจำวันพฤหัสอยู่ที่5กับ0เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล55 5กับ0นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายลูดค่ะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่9และ8เด่นประจำวันอยู่ที่5และ0เป็น9559 9009ติดคู่ตัวเด่น9ไม่ติดคู่ตัวเด่นพี่น้องใจพูดผิดขอโทษขออภัยนะคะ8ค่ะ85 58 80 08นะคะ4กับ3รอบบ่ายและ5กับ0เป็น45 54 40 04นะคะทุกคนติดไม่ติดคู่ตัวเด่นนะคะ3ค่ะ35 53 30 03นะคะทุกคนประมาณนี้นะคะทุกคน เป็นยังไงพี่น้องมีคู่ไหนที่ชอบไหมคะ ถ้าชอบ FC ก็สามารถตามได้ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เหมือนเดิมพี่น้องสถิติก็มีเข้ามีหลุดนะจ๊ะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นจีนวันที่19ธันวาคม2567วันพฤหัสบดีใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โชคโชคมันมันสุขุทุกคนพี่น้องสวัสดีค่ะ